สวัสดีค่ะ วันนี้มีข่าวดีนะคะสำหรับคนที่จะกลับประเทศไทยตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปค่ะ โดยศบคนะคะ ไฟเขียวปรับมาตรการการเดินทางเข้าประเทศไทย โดยยกเลิก อาร์ ที พี ซี อาร์ ก่อนเข้าประเทศทั้ง สาม กลุ่มค่ะ โดยวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ นายแพทย์ทวีสิน วิษณุโยธิน โฆษก ศูนย์บริหารโควิด หรือว่าศบคนะคะ เปิดเผยว่าที่ประชุมศบคเนี่ยมีมติเห็นชอบ ปรับมาตรการการเดินทางเข้าประเทศไทยนะคะ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปค่ะ โดยข้อที่เปลี่ยนแปลงหลักๆนะคะ ก็คือข้อแรก ก่อนเดินทางเข้าไทย ให้ยกเลิกการตรวจหาเชื้อโควิดด้วย อาร์ ที พี ซี อาร์ ก่อนเดินทางทั้ง สาม กลุ่มค่ะ ข้อที่สองนะคะ ก็ยังเหมือนเดิมเมื่อเราเข้าประเทศไทยแล้วนะคะ กรณี Test and Go แล้วก็ Sandbox เนี่ยจะทำการตรวจหาเชื้อโควิดด้วย อาร์ ที พี ซี อาร์ ในวันแรกที่มาถึง แล้วก็ตรวจ เอ ที เค ด้วยตัวเองนะคะ ในวันที่ ห้า ค่ะ แล้วก็จะต้องรายงานผลผ่านกระทรวงสาธารณสุขเหมือนเดิม และสำหรับคนที่กักตัวแบบควอรันทีนนะคะ ก็จะกักตัว ห้า วันค่ะ แล้วก็ทำการตรวจเชื้อในวันที่ สี่ และที่ ห้า ด้วย อาร์ ที พี ซี อาร์ ด้วยค่ะ โดยอันนี้ก็เป็นตารางนะคะ ที่เปรียบเทียบที่ทางศบคออกมาค่ะ โดยในการลงทะเบียนนะคะ ก็ยังคงใช้ Thailand Pass เหมือนเดิมค่ะ สิ่งที่เปลี่ยนหลักๆนะคะ ก็คือก่อนหน้าเราจะต้องตรวจหาเชื้อโควิด อาร์ ที พี ซี อาร์ นะคะ ก่อนออกเดินทาง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ตอนนี้ก็คือยกเลิกตรงนี้ไปนะคะ ข้อที่สามนะคะ ในกรณีที่มาถึงประเทศไทยแล้วเนี่ย ปกติเราจะต้องตรวจหาเชื้อ อาร์ ที พี ซี อาร์ ในวันแรก แล้วก็ เอ ที เค ในวันที่ ห้า นะคะ อันนี้ยังคงเหมือนเดิมสำหรับคนที่เข้ามาแบบ Test and Go ค่ะ ในกรณี Sandbox นะคะ ก็จะอยู่ในพื้นที่ ห้า วันค่ะ และสำหรับคนที่เข้ามาด้วยวิธีการ ควอรันทีน นะคะ ก็จะตรวจโควิดด้วยวิธี อาร์ ที พี ซี อาร์ ในวันที่ ห้า ค่ะ อันนี้เป็นตารางนะคะสำหรับการขยายในส่วนของระยะที่ สอง วันที่ หนึ่ง เมษายนเป็นต้นไปค่ะ ก็ทางบกนะคะจะเพิ่มในส่วนของจังหวัดสตูลเข้ามา ทางเรือก็จะใช้จังหวัดสุราษฎร์ แล้วก็ทางสนามบินนะคะ เราจะเพิ่มสนามบินหาดใหญ่เพิ่มขึ้นมาค่ะ นี่นะคะเป็นข้อสรุปง่ายๆค่ะสำหรับข้อที่หนึ่งสำหรับการเปลี่ยนแปลงวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ข้อที่หนึ่งจะยกเลิกการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยวิธี อาร์ ที พี ซี อาร์ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็ยังคงต้องเช็คกับสายการบินค่ะ แล้วก็เมืองที่เปลี่ยนเครื่องด้วย เพราะว่าบางสายการบินเนี่ยก็ยังต้องการผลการตรวจเชื้อก่อนเดินทางค่ะ ตรงนี้ต้องเช็คสายการบินก่อนเดินทางนะคะ ข้อที่สองนะคะ ก็ยังคงทำการจองโรงแรมนะคะ เฉพาะในวันแรกที่เดินทางมาถึงหรือว่า Day หนึ่ง ค่ะ เพื่อทำการตรวจหาเชื้อ อาร์ ที พี ซี อาร์ แล้วก็ตรวจ เอ ที เค ด้วยตัวเองนะคะ ในวันที่ห้าค่ะ ตรงนี้ยังคงเหมือนเดิม ข้อที่สาม วงเงินประกันสำหรับชาวต่างชาตินะคะ ยังคงเป็นขั้นต่ำ สองหมื่น ยู เอส ดอลลาร์ เหมือนเดิมค่ะ ข้อที่สี่ การดำเนินขอเอกสารผ่านระบบ Thailand Pass นะคะ ทุกคนที่เข้าประเทศไทยจะต้องขอ Thailand Pass เหมือนเดิมค่ะ เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงที่เขาประกาศในระยะแรกนะคะ ก็คือวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปแล้วเนี่ย ก็คือเราจะยกเลิกการตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ก่อนออกเดินทางค่ะ นี่ก็เป็นข้อมูลในแต่ละประเทศนะคะ ที่เขาเริ่มเปิดประเทศกันแล้ว แล้วก็มีการขอผลตรวจโควิดอะไรบ้างนะคะ ส่วนตารางนี้นะคะ ก็จะเป็นของประเทศไทยค่ะ จะยกเลิกการตรวจหาเชื้อ อาร์ ที พี ซี อาร์ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนออกเดินทางนะคะ แต่ว่าข้อกำหนดอื่นๆก็คงยังคงเหมือนเดิมค่ะ อันนี้เป็นแผนการปรับนะคะ มาตรการการเปลี่ยนโควิดไปสู่โรคประจำถิ่นค่ะ ก็จะมีช่วงต่างๆอย่างที่แจ้งไปมีทั้งสี่ช่วง ถ้ายังไงก็ขอให้เดินทางกลับประเทศไทยโดยสวัสดิภาพนะคะ